ก็มาลัยมันอยู่กับเสมียนตราเสมียนตราเป็นคนเอามาทั้งหมดก็ยังบอกอยู่ อ่าใช่ใช่ นี่ไงเสมียนตราเดินมาถาม หมายความว่ายังไงเขา เขาไม่เขาไม่เอามาให้เลยไง ครับ คิดว่าหน่วยหน่วยงานต่างๆก็คงจะพร้อมแล้วนะครับ เอ่อฉะนั้นต่อไปนี้นะครับจะขอเรียนเชิญหน่วยงาน วางพวงมาลาเพื่อ ถวายสักการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถามผม ต่อไปครับสำนักงานสาธารณ ต่อไปสำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ ต่อไป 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 บ้านตำบลตาโกนครับ มันบำรุงใช่ไหม บำรุงใช่ไหม งั้นก็ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเชิญนะทางนั้น
เซ็นไปนู่นด้วย
เอาแล้วจะ เอาไปอ๋อวางเก้าอี้ได้เอาเก้าอี้ไปวางได้
กดได้เทื่อเดียวส่ำใด ต้องกล่องไอ้ตู้ ใหญ่ๆนะ อืม ไต่เทื่อเดียวตึกๆๆๆ เอาถ้วยจั่งซั้นน่ะ คือกี่เนาะ เอาไปปานนั้นอุด
ศิระ
หามาครับ
ณ บัดนี้การ อันเป็นอภิ ลักขิตสมัย เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช พระผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐยิ่ง และได้ทรงบำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศ ชาติอย่างใหญ่หลวง ตลอดรัชสมัยของพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้า นายนพ พงษ์พลาดิสัย นายอำเภอเมืองจันทร์ พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ คณะครู อาจารย์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบล พนักงานส่วนตำบล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน นักเรียนนักศึกษา พ่อค้าประชาชน และกลุ่มพลังมวลชน ทุกหมู่เหล่า ได้มาชุมนุมพร้อมกันเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตา รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และขอถวายราชสดุดีดังต่อไปนี้ สืบราชสันติตติวงศ์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์ที่ห้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ และเสด็จสวรรคตท่ามกลางความทุกข์ทเวศโศกาดูลของปวงประสงค์นิกร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สิริรวมพระชนมายุได้ ห้าสิบเจ็ด พรรษา ทรงดำรงสิริราชสมบัติเป็นเวลาถึง สี่สิบสอง ปี ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราช พระองค์ทรงคำนึงถึงทุกสุขของราษฎร และประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าความสุขความสบายส่วนพระองค์ ทรงรับพระราชภาระอันหนักยิ่งทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร พระราชภารกิจภายในราชอาณาจักรมีมากมายหลายประการ ในด้านการส่งเสริมความเจริญของประเทศ พระองค์ทรงบริหารราชการแผ่นดิน ด้วยความสนพระทัย ได้เสด็จประพาสต้นเยี่ยมเยียนทุกสุขของประสงค์นิกรของพระองค์อยู่เป็นนิจ ทรงโปรดให้จัดตั้งโรงพยาบาลต่างๆ ทรงจัดและการไปรษณีย์ ทรงจัดตั้งโรงเรียนขึ้นทั่วราชอาณาจักร และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งนักศึกษาไทยออกไปศึกษายังต่างประเทศอีกด้วย นอกจากนี้ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะขจัดการกดขี่ ความไม่ยุติธรรมในสังคมให้หมดสิ้นไป ด้วยทรงดำริว่าระบบการค้าทาสเป็นเครื่องกีดขวางความเจริญ และเป็นการริดรอนสิทธิมนุษยชน พระองค์จึงทรงประกาศให้ยกเลิกระบบทาส ซึ่งนับว่าเป็นการให้อิสรภาพและเสรีภาพแก่คนไทยอย่างแท้จริง สำหรับพระราชภารกิจนอกราชอาณาจักร พระองค์ได้เสด็จประพาสประเทศต่างๆหลายครั้ง ทรงเจริญสัมพันธไมตรี พระองค์ทรงได้รับความคุ้น และประชาชนเป็นอเนกประการกล่าวได้ว่าการเปลี่ยนแปลงในรัชสมัยของพระองค์เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติ ประกอบกับทรงทั้งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรมอันประเสริฐ พระองค์จึงทรงเป็นที่เคารพสักการะของปวงชนชาวไทย และชาวต่างประเทศ ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร แม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตเป็นเวลานานแล้ว แต่พระเกียรติคุณของพระองค์ยังคงจารึกไว้ในดวงใจของปวงชนชาวไทย ไม่มีวันเสื่อมคลาย ณ โอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้พร้อมใจร่วมกระทำพิธีถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์ เพื่อสักการะพระองค์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นที่ทรงโอกาสนี้ด้วยเทอญ
ครับเป็นอันเสร็จพิธี ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวพบปะกับผู้ที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
ตำบล ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนข้าราชการนะครับ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่เสียสละเวลานะครับใน การมาถวายนะครับพวงมาลานะครับเนื่องในวันปิยมหาราชนะครับก็ ในช่วงนี้นะครับก็ ถ้าเราติดตามข่าวนะครับก็ฝากพวกเรานะครับว่า ในช่วงนี้